ไรเกมไม่สมดุลนะ เป็นเพราะว่ากูใส่ปีกวะ ไม่เกี่ยวกัน ขึ้นมาไปกันต่อกันเลยนะแค่ ไปก็เป็น ว่าไหน
โอ้ผมเข้าเซิร์ฟไม่ได้
เป้งเดี๋ยว โอเค ก็ได้เหรอ
มันเข้าไม่ได้ครับเดี๋ยวผมกลับไปเล่นอันเดิมก่อน
อ๋อโอเค
ทำไมเข้าไม่
ไม่
ค่อยรอเอา
ได้อ่ะ เข้าแล้วมันเด้งเหรอ
มันไม่เด้งครับมัน loading ค้างอยู่นั้นเลยแต่เพื่อนบอกว่าเห็นเข้าในเกมแล้ว
รอครับรอ ใช่ใช่มันต้องรอ
คุณลงของอะไรอ่ะ Optifine หรือคุณลงอะไรอ่ะ PL
ผมไม่ได้ลงอะไรเลย
มันต้องโหลดตัว
เดิมๆเหมือนเดิม
ไม่มันมีเรื่องเวอร์ชัน
TL อะครับคุณโหลดเป็นเวอร์ชั่นไหนอ่ะ
เป็นเพราะว่าคุณใส่ปีกวะ
ไอ1.21ครับ
เฉยๆหรอไม่ใช่
มันจะมีตอนนี้เป็น1.21มันจะเป็น
พวกนั้นนะ มันมีหลายอันนะ1.21มันมีธรรมดามันมี
อ่า
ไม่ได้
มอดด้วย เรียกว่าอะไรวะ
ฮัลโหลคุณเอ็มได้ยินผมไหมอ่ะ
ก็ได้หรอ
มันเข้าไม่ได้ครับ
ไอ้เงี้ย
เดี๋ยวผมกลับไปเล่นอันเดิมก่อน
แก้วกลับมากลับมา
ค่อยรอ
พาไปส่งพี่เลี้ยง
มัน
เราจะเอานายไว้ตรงนี้
มันไม่เด้งครับมัน loading ค้างอยู่นั้นเลยแต่เพื่อนบอกว่าเห็นเข้าในเกมแล้ว
ไอ้ไง ขึ้นมา ขึ้นมา
รอครับรอ
นี่ เอ้ยจะไปไหนนะ
ใช่ใช่มันต้องรอ
คุณลงของอะไรอ่ะ Optifine หรือคุณลงอะไรอ่ะ PL
ผมไม่ได้ลงอะไรเลย
มันต้องโหลดตัว TL
เดิมๆเหมือนเดิม
จับผูกคอได้ไหมเนี่ย
อะครับ โหลดเป็นเวอร์ชันไหนอ่ะ
ไม่ขึ้นมาไม่ขึ้นมา
ไอ 1.21ครับ
กระสุนกระสุน เฉยๆหรอไม่ใช่
มันจะมีตอนนี้เป็น1.21มันจะเป็น
พวกนั้นนะ ปึ๊บ ปึ๊บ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 
เอ่อ
เดี๋ยวอยู่แถวๆนี้จะเป็นแฟนฟันมันมีหลายอันนะ
แป๊บนึงนะครับ
ตาย มันมีธรรมดามันมี ไม่เอา ขึ้นมา ขึ้นมาไปไหนยังไปไหนยัง ทะเลาะกับลูกแก้วช่วงนี้ กินทำไมเนี่ย <laughs>
ผมปรับโคตร delay เลย delay 30วิเนี่ย
เอ้ยอย่าให้ใครฟันลูกแก้วผมตานะอ่ะโกรธโกรธ ปึ๊บ ปึ๊บ จึ๊บ นี่นี่ อยากวิ่งขึ้นไหน จะปรับภาพทำไมนะ F ปึ๊บแล้วก็ตกจึ๊บโดดลงมานี่นะ ตึ๊ดเตะ เหยียบข้าวพังหมดเลยนะ เฮ้ยลืมพูดทิ้งทำไมวะเนี่ย ลืมไปลืมใส่ปีกว่าจะทำไมบินยิง เอ้าทำไมมันขั้นหนึ่งหมดเลยอ่ะ ที่บ้านเราอ่ะ ทำไมกูไม่ปรับเป็นขั้นสามขั้นสอง
หมายถึงอะไรเหรอ
เบคอนเอฟเฟกต์เบคอน
ปรับไงอ่ะ
อ๋อก็กดสามอีกรอบหนึ่ง
ทำให้หน่อยดิ
ก็ว่าทำไมวิ่งกันสาม
ทำไมผมไม่ได้ยินเสียง stream วะแป๊บนึงนะผมออกหยุดกัน ทำไมถึงไม่ได้ยินเสียง stream อ่ะ ทำให้หน่อยดิ
ก็ว่าทำไมวิ่งกันสาม
ทำไมผมไม่ได้ยินเสียง stream วะแป๊บนึงนะผมออก สวัสดีครับ ทำไมผมไม่ได้ยินเสียง stream เลยอะ ไม่ได้ยินเสียง stream เอ่อ ไม่รู้เหมือนกันแฮะ สวัสดีครับ ทำไมผมไม่ได้ยินเสียง stream เลยอะ ยืมโทรศัพท์หน่อยดิ
ไปทำอะไร
ไม่รู้เหมือนกันนะ เออ ยืมโทรศัพท์หน่อยดิ โหลคุณเอ็มได้ยินผมไหมอ่ะ
ได้ยินได้ยินทำไม
หนึ่งนะ
อีกคนนึงเขาไปไหนแล้ว
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โหลคุณเอ็มได้ยินผมไหมอ่ะ
ได้ยินได้ยินทำไม ได้ยินได้ยินแต่ได้ยินเบามากเขาไปไหนแล้ว
คน
คนนึงเขาไปไหนแล้ว
ไม่ผมเปิดอันนี้อยู่
คนเราต้อง sync ไมค์ใหม่ถ้าคนจะเตรียมมันต้องเอาไมค์ sync ใหม่เลยต้อง sync พร้อมกัน sync ดิสด้วย ถ้าคน sync เตอร์จะเตรียมอย่างเดียวพวกเดี๋ยวนี้
ไม่ผมเอาดิ้งผมเอาไมค์ sync แล้วมันได้ยินกันหมดแล้วตอนนี้ เสียงเกมแล้วก็ Discord แล้วก็
เสียงอะไรวะ อืม
เสียงอะไรนะเสียงผม
เสียงอะไร
เปิดนะผมเปิดไอ้มือถือไว้ด้วยผมรอดูว่าจะดังไหมตอนแรก
เสียงอะไร ทำเสียงมาเลย
เอ็น enchant night vision นี่คือมองกลางคืนได้เหรอครับ
ไม่ครับแต่ว่าถ้าเล่นในคอมไม่ต้องการใช้บูไบต์
ได้ อ๋อ
อืมในคอมไม่ต้องการแต่ใน
อย่าไปแนะนำมอดเขาดิ มันไม่ดีนะ คุณทำให้เขา
ไม่ดีอะไรคนอื่นใช้ก็ได้แอด
แย่
sync ไม้ใหม่แล้วคุณจะเตรียมมันต้องเอาไมค์
มินก็ให้ใช้
sync ใหม่
แอดมินก็ให้ใช้
ต้อง sync พร้อมกัน
แอดมินก็ไม่ได้ว่า
sync ดิสด้วย
อืม
ถ้าคุณ sync เตอร์จะเตรียมอย่างเดียวพวกเดี๋ยวนี้
ไม่ผมเอาดิ้งผมเอาไมค์ sync แล้วมันได้ยินกันหมดแล้วตอนนี้
แอดมินก็ให้ใช้ แอดมินก็ไม่ได้ว่าอะไร
เสียงเกมแล้วก็ Discord
ถ้าผมไม่ปลูกไปก็อะไรสักอย่างนะครับช่วยมอง เสียงอะไรวะ
เสียงไม่น่าเสียง
เสียงอะไร
ผมเปิดนะผมเปิดใน
เสียงอะไร
มือถือไว้ด้วยผมรอดู จะดังไหมครับ
ตอนแรกผมกะจะแบบปั๊ม protect แต่เหมือนเซิร์ฟจะป้องกันไว้หน่อย ให้
ป้องกันอะไรเหรอ
คนหนึ่งมีได้แค่สาม
ใช่ครับวางได้แค่สามอันครับ
ผมสร้างรหัสมาแล้วผมจะมา
นะครับยศธรรมดาได้3อัน PVP ได้6อัน แล้วก็ MVP วางได้12หรือเปล่าวะ ไม่12 9อันส่วน Elite วางได้12อัน12ใช่12 12หรือ20จำไม่ได้
แป๊บนึงนะ
แต่ผมไม่เติมผมไปเติมเซิร์ฟหน้าดีกว่า
ตอนแรกผมกะจะแบบปั๊ม protect แต่เหมือนเซิร์ฟจะป้องกันไว้หน่อย
เอ้า
ให้คนหนึ่งมีได้แค่สาม ผมสร้างรหัสมาแล้วผมจะมา
นะครับยศธรรมดาได้3อัน PVP ได้6อัน
อ่ะ มาประเด็น อะไรอ่ะ อืม เราครับทำอะไรกันอยู่อ่ะ คุณเนมทำอะไรอยู่อ่ะ
ปลูกผักปลูกผักเหมือนเดิมผม
ผม
นอนซีเรียส
ด้วยเรามาปลูกผักกันดีกว่า
ไม่ปลูกไม่ปลูกนอน
เรามาปลูกผักกัน
ทำเลย ไม่ปลูกนอน
เฮ้ย ใครมาดูผมอีกคนนึง สวัสดีครับ
นอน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 
พิมพ์แชทคุยกันได้นะ
ปลูกเอาปลูกเอา นอนนอน
ไหนไหนไหน อ๋อทำไมกระตุกจัง ทำไมผมจมน้ำ ผมต้องปิด stream ก่อน มัน delay เกินไปอ่ะ ผมตั้ง delay ไว้ตั้ง30อ่ะ ลืมไปไม่ได้เล่นอ่ะ